สวัสดียามเย็น กราบสวัสดีแล้วก็ทักทายพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ยามเย็นยามแลงครับเช็คเที่ยวครับผม หลังจากที่ แลนเก็บงานกันครับ เมื่อนี้ ได้ลูกลังหนึ่งเที่ยว เอาไปให้หน้าเรียบร้อย นะครับก็เลยกลับมาเช็คเที่ยวกับน้องๆครับผม มาเบิ่งว่ามื้ออื่นจะได้ลง บ่อใด หลุมใด <laughs> นะครับใกล้ปีใหม่เข้ามาทุกขณะแล้วครับอีกอาทิตย์เดียว นะครับอีกอาทิตย์เดียวก็ได้ฉลองกันแล้วนะครับ แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าทีมงานนี่จะ ติดงานหลายเหลือเกินครับ ไหนจะเป็นงานบวชไหนจะ งานขึ้นบ้านใหม่ นะครับงานบวชก็2งานแล้วนะครับ อันนี้ สีไผ่ก็ลงไปเกียดินเอานาดิน ไว้ให้ พ่อใหญ่เจ้าของนาเพิ่นนำครับนั่น ก็ลงไปเกียให้นะครับตรงใดที่มันเป็นขี้ดินดาน นี่ลูกลังได้ลูกลัง บักหลายเลย ก็ได้เอาลูกลังไป เอาพ่อใหญ่ดอนให้ค่าตักมา100ไว้สีไผ่แก่เอิ้นมา เอานี่ได้16เที่ยว น้ำมัน2ถัง <laughs> บ่ได้ยังได้ราคาน้ำมันมื้อนี้ <laughs> ฮะ โอ้ยระดับลูกครับไปจอดแล้วไปฮอดเฮือนแล้วอยู่น้ำแท่นคุณพุ่นแล้ว
เพราะว่าเขาเสียลงบ่อนั่นออกไปอีก
ไผพุ่นบ่ย่างไปเบิ่งพุ่นบ่ ว่าที่แรกว่าถังเดียวสิรอดบ่รอดเว้ยได้ไปเติมแล้วกลับมายืนอยู่นี่สิไผตักลูกลังใส่ให้
โอเค ว้าย
โอ้ เนี่ยเกวัด เกวัดนี่ต้องเก็บไว้ดีๆนะเกวัดนี่
เต้นตัว
เรา
เต้นแล้ว
ใช่
มันตีมันบ่ล่ะ
พี่ขึ้นเต้นเลยบ่ตีเลยโดน
ไอ้อันเราไม่ไพ่เราเฮ็ดเป็นขีดเป็นขีดไว้อะ ฮะ ลุงเอารถไปไว้
ฮะอื่นก็เรียน
ลุงยางมา เออ มือนลงใส่มือน ลูกลังครับ อ่ะ
คือง่ายตายไม่เสียบ้านแกนี่
อ้าว ตกแกจังได้ปลาลูกทิมบานนี่ตายแล้ว
ลูกขี่ไปน้ำพอนี้ กูจะไปน้ำพอนี่อย่างเดียวเดี๋ยว ถ้าบ่ลงนี่กูก็ลงหน้าจอยสอมือ ถ้าได้จอยสอนี่ ถ้าหน้าจอยสอนี่บ่ ไม่ไงจำนี่ล่ะแต่ว่ามันอยู่ เจ๊ไปก่อน เจ๊ไปก่อน
หืม
ลุงอาม
ย่างมา
เอาไปมา เอา นั่งน้ำมาไกลบ่
ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน ไปเช็คเที่ยวในบ้านพุ่น เช็คเที่ยวอยู่เฮือนพุ่น ระวังกัน ระวังกัน ต่างคนต่างถอยใส่กันเลย เอ้า เอ้า เดี๋ยว โอ้ย มันออกตัวพร้อมกันสามคันเว้ย โอ้ย ย่านบ่ได้ออก มันสินำกันก่อนเด้ออยู่นี่ อ่ะ เลิกแล้วครับพี่น้อง ได้เวลาเข้าบ้านแล้วนะครับพี่น้องครับ <laughs> หลังจากที่สู้กันมาลุยกันมาหมดมื้อครับมื้อนี้ เข้าบ้าน เข้าบ้านทีมงาน ไปเช็คเที่ยวอยู่เฮือนครับ ย่างมา ไปขี่เร็วๆ ขี่ 10 ล้อเร็ว บรรยากาศยามแลงครับ พี่น้องเอ้ย ความสุขของคนบ้านนอกนะครับ หลังจากได้ทำการทำงานแล้วก็ ตกแลงมาเข้าบ้านนะครับผม นี่แหละ บ่มีดอกรถหรูหรา รถสปอร์ต รถเบนซ์ รถบีเอ็ม คือเขาบ่มี มีแต่ 10 ล้อเก่าๆ แมคโครเก่าๆ หาเงินไว้ใช้นะครับ มีแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ บ่ได้กู้บ่ได้ยืมนะครับ บ่ต้องมาเป็นหนี้ธนาคาร คือคนที่มีรถหรูนะ ถ้าเฮารู้จักอยู่รู้จักใช้นะครับ เฮ็ดจั่งใดก็มีความสุขหมดนะ แม่นบ่มีกินก็มีความสุขอะนะ คันเฮารู้จักอยู่ ถึงสิเก่าแต่เขาก็บ่เคยงอแง เฮ็ดงานดีคัก โอ้ย นี่ไว้ให้น้อยๆ นี่แม่พ่อใหญ่ <laughs> โอ้ สิว่าแวะเอามาใส่นี่ โอ้ ครับ ครับ เออ แต่งให้มันเป็นไฮ่เดียวเนาะ ของผมก็บ่ทันได้แล้วคือกันล่ะ ดึงมาไว้ เหลืออยู่หั่นวางประมาณไร่กว่าๆ นี่ล่ะ ก็ดินก็หมดดิน ผมเฮ็ดเป็นไฮ่ใหญ่เลย ไฮ่นั่น 5 ไร่ ไฮ่เดียว ปิดคันนาครับ กั้นคันแทไว้ให้เพิ่นครับผม ครับ ปิดกั้นคันนาไว้ให้กับเจ้าของนาเพิ่นนะครับ ส่วนที่บ่ทันได้ปิดกะ ถ้าป่องใดมันน้อยๆ ก็เอารถไถดันปิดได้อยู่นะครับ ป่องใดมันใหญ่แฮงก็ต้องใส่แมคโครเกาดินขึ้นมาใส่นะครับ บรรยากาศการเฮ็ดงานของทีมงานนะครับ ให้พ่อใหญ่ขึ้นพี้ ซ้ำเขาบ่ทันได้ปิดฮูเนี่ย โอ้ย เจ้าของนาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ดูแลสุขภาพเจ้าของนำครับ ช่วงนี้อากาศเย็นอากาศหนาว บ๊ายบายครับ